สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้าคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำครีมสูตรหน้าใสลดเลือนริ้วรอยลดเลือน รอยตีนการอยเหี่ยวๆย่นๆนะคะ ผิวที่ขาดความชุ่มชื้น ผิวไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ เพื่อนๆครีมสูตรนี้จะช่วยได้นะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในครีมสูตรนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันโอลิฟเนาะ แบบเอาน้ำมันมะกอกแบบทำกับข้าวนะคะ มาทำเนาะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเนาะน้ำมันโอลิฟ เอาแบบทำกับข้าวนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเนาะ เอาแบบทำกับข้าวเลยนะคะ นี่เนาะ นี่ เกือบช้อนชาเนาะ ตัวต่อไป เจลว่านหางจระเข้นะคะ เขาก็จะให้ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส และก็จะช่วยสมานแผลได้ด้วยนะคะ ช่วยดับความร้อนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชา ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ นี่นะคะ 1 ช้อนชา ช้อนชาครึ่งเนาะ ใช้ไปก่อนไม่พอเราสามารถเพิ่มได้นะคะ ในส่วนของเจล ตัวต่อไปคือ น้ำมันจากผิวมะนาวจากเปลือกมะนาวนะคะ เคยพาทำไปแล้วนะคะ น้ำมันตัวนี้เนาะ เราจะใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชา ในส่วนของน้ำมันมะนาวก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใส และก็มีวิตามินซีวิตามินอ e เยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะนาว ถ้าใครยังไม่ได้ทำหรือถามว่าเอามาจากไหนเคยพาทำไปแล้วนะคะ กลับไปดูในคลิปย้อนหลังนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะในส่วนของน้ำมันเปลือกมะนาวเนาะ ตัวต่อไปกลีเซอรีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของกลีเซอรีนเนาะจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะในเวชภัณฑ์เครื่องสำอางจะนิยมเอาไปเป็นส่วนผสมมากๆเลยนะคะในส่วนของกลีเซอรีนเนาะ ก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนค่ะ ครีมสูตรนี้ทำง่ายๆค่ะสูตรดีและก็ง่ายด้วยนะคะครีมสูตรนี้ สามารถทาได้ทั้งเช้า และก่อนนอนได้เลยนะคะครีมสูตรนี้ เก็บในตู้เย็นได้นาน อาทิตย์2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์เลยนะคะครีมสูตรนี้สามารถจิบในตู้เย็นได้นานเลยนะคะสูตรนี้ นี่ค่ะ ทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นให้เรา เตรียมกระปุกเปล่าแบบนี้มาไว้ใส่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมเนาะ เนื้อครีมก็จะสวยเนียนมากๆเลยนะคะเนื้อครีมของเขานะคะ สวยเนียนสวยมากๆเลยค่ะเนื้อเขาขาวเนียนละเอียดค่ะ ทาไปเลยค่ะ ทาไปให้ทั่วใบหน้าเช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะครีมสูตรนี้ ไม่เป็นไรเลยนะคะไม่มีส่วนผสมของน้ำมะนาวเราสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะครีมสูตรนี้ นี่ค่ะเราทาแค่นี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาแห้งถ้าใครจะทา day cream night cream อะไรถ้าจะทาไปอีกชั้นหนึ่งก็ทาได้เลยนะคะถ้าใครไม่ทาก็ให้ทาครีมกันแดดแล้วก็ทาแป้งตลับ ออกไปข้างนอกได้ตามปกติเลยนะคะยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สดใสนะคะอยากมีผิวที่อ่อนเยาว์ตลอดนะคะให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ